นี้ การบัญชีก็มีพร้อมครูนำสอนบ่ขาดว่าง หรือสิเป็นช่างก็บ่ได้ว่างคือกัน แต่คักไปกว่านั้นคือวิไลของเฮามีสโมสร เอฟ ซี ให้เชียร์พร้อม อยากสิชวนน้องๆมานั่งฟังผอเว้า เจ้าสิหัวจนลืมกินข้าวเบิดมื้อดอกเท่าคำ อยากสิชวนมาเรียนนำจำชื่อไว้วิไลนี้เรียนจบแล้วได้เฮ็ดงาน
โอ้ย ได้ยินว่าผู้ชายบ้านพังสามเป็นตาหามไปหลีว่าสั่น โอ้ย เด็กน้อย เด็กน้อยน้องน้องมินน้องหนึ่งน้องแพ้ ไปหายายเด้อยายอันนั่งถ่าอยู่ข้างลำโพงใส่ไฟมือพี่นี่เด้อไปหายายเนี่ยเด้อเพิ่นนั่งถ่าอยู่นะ บ้านพังซีก็เป็นตาเดา ป้าดพัดบ้านดงวายเหลือสิตายน้ำเขา มาหล่อแต่แต่กะเทย มาปีนี้ก็เปิดร้านเสริมสวยค่ะเพราะว่าเจ้าของกระสวยกระหยังแม่นบ่ค่ะเพราะว่าผมนี่ได้มาจากเสริมสวยพันนิพา หน้านี่จากวุฒิศักดิ์ปากนี่จากนิติพจน์ ก้นนี่โรงพยาบาลยันฮี วีน่ะเฮียอยู่ทางโค้งคุณน่ะ สักกละวากระเทยนี้มีหลายแบบ ทั้งอีแอบกระเทยควายกระเทยผี กระเทยเท่ากระเทยน้อยกระเทยหัวโปกล้วนมากมี การันตีหวีของแท้แพ้หวีปลอม อำเภอกุจับสนับสนุนหวีปลอมค่ะ มาปีนี้ก็เปิดร้านเสริมสวยค่ะเฮ็ดได้เบิดบ่ว่าสิเป็นตัดสร้อยผมกูกูดขูดสิวเสียนเขียนขอบตาสาดสร้อยลีดกรีดใบหน้าละร้อยตีนกาบาท่าเม็ดผู้เป็นฝาท่าจุดด่างดำ หมอคำใต้ดวงตาท่าทำเล็บเย็บร้อยยับยนตัดขนหน้าแข้งผมแดงยอมได้ใดผมทรงสยิว เขียนคิ้วถาวรตัดตอนตาสองสั้นลบความมันหนาทองลบร่องแก้มแถมพอกหนาว่าสิเป็นเสริมจมูกกระดูกร่องทองร้ายหายเบิด โอ้ยข่อยเมื่อยพี่น้องเฝ้ามาเฮ็ดเด้อขันสร้างบ่ใจขาดตายก่อนน่ะ
ฟังเด้อเจ้าอีหานี่หวีเหม็น บ่มันข่อยปากเป็นจมมาดมเบิงโลด บ่เป็นข่อยเว้าโพดจมมาดมเบิงเด้อ มันสิเป็นกระเซอคือปลาแดกอึง
บัดดีค่ะเจชมพู่รู้เท่าแขน
เอากองไปหันละ
เอ้าไม่คือมากวนตีนแต่เศร้าแท้ค่ะ เมื่อนี้มาเฮ็ดหยังค่ะ
เอา อนาถาซาลอนเปิดร้านเสริมสวยสิไปจังหันจังเพศพระที่ใด
โอ้โอ้ยค่ะสั่นกระเซิร์นนางค่ะ
เออ
เมื่อนี้มาตัดผมเป็นติค่ะ
ค่ะ
มาตัดผมสิเอาทรงใดค่ะ
โอ้ยเนี่ยเอาตรงเนี่ย
เอาทรง เอาผมยาวผมสั้นค่ะเจชมพู่
ที่ได้ผมยาวๆผมนี่มันของปลอมเนี่ย
เอา ผมยาวๆพี่น้องเอ้ยแม่นข่อยเมาหรืออีปอบที่เป็นบ้า ผมเจะของสั่นสิมาตัดผมยาวพะนะ และเลี้ยวเบื้องหน้าแล้วว่าเป็นนกกระซุ่ม เจชมพู่กินเข่าวมาไปค่ะ
กินมาแล้วค่ะ
ได้อย่างกินง่ายค่ะ
ผัดเผ็ดหนูซิงผัดเผ็ดให้หำลิงกระเพาะหมาน้ำแดงพะแนงงูทำทาน ลาบนกเจ้าใส่ผักกาดแง่งแกงผักแดงได้หีหมาบ่
มากินเป็นตาหนายไทยพี่น้องหิวมากค่ะคักสิบสแตกหอดคอข่อยพุ่นบอก มาตัดผมติค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้บ่ผิดหวังค่ะอนาถาซาลอนจัดให้ค่ะเจชมพู
ค่ะเตรียมพร้อมแล้ว
ทาแป๊บหนึ่งเด้อค่ะทาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
มาตัดผมติค่ะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะลืมข้าว
ค่ะ เออ โอ้ย กินผ่าก็เป็นกินยังซี่ ฮะ
อย่างก็ค่ะ
กินผ่าก็เป็นกินยังซี่
เป็นกินยังไงค่ะเจชมพู่
กินตับตับกุยกุย
โอ้ยสาบๆกุยๆนี่มันเอียงค่ะ
กินโสมแหม
โอ้ยมันบ่มีดอกค่ะซบนะค่ะซิมีกับซบนี่ล่ะค่ะซบแรก
เขาบอกเป็นตาย่านแท้
มาค่ะกรีปับโอ้ เอียงก่อนกูลืมซื้อร้าน
อันนั้นถาซาลอน
อนาถาซาลอนบอก
มึงเป็นเจ้าของร้านมึงก็หู้จัก
มาค่ะมามามาตัดผมค่ะตัดผม
ห่วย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  ห่วยห่วยมันมาไก่แท้มาไก่แท้ เล่นตลกเด้มันเป็นตัดของแท้ ห่วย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  โอ้ยเห็ดเจ้าโอ้ยเห็ดหามันดอก ผ่าก็เจ้าผ่าจะมาหอ เห็ดซ่าให้ ฟ้าวตัดเห็ดเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเปียงซ่าไปกี่ก็ไม่ได้เสีย
เอา ขันมึงฝากมึงประมาณตัวบ้านนี่พ่นเฮ้ย เสียจากไหน
ขอโทษ เออกูขอโทษ
เก่งเป็นบ่
เออที่ให้เลยจีเก็บจริงเด้
เออกูละของแท้มึงละของปลอม
ปัญญาจอมน่ะเล่นมาเก็บปันนี้ไม่ใช่ใจกู เฮ้ เฮ้อ ตายบ่ประเทศเนี่ย ไปหนี
ผู้อยู่ข้างนอกละยังไป ผู้อยู่ข้างในละยังเด้อเฝ้าเขามาเด้อการแสดงเฮายาวค่ะว่าหาแสดงได้ทอนี่ มากูสิพาไปเต้นหนาหานคอนเสิร์ตไอพ่นเนี่ยเพิ่นสิพากันลอกเนี่ยกระเทยหนาหานหญิงปั๊บปั๊บปั๊บเพิ่นละ
ไป ไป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 
เอาขอเสียงปรบมือนะจ้า
ขอเสียงสาวประเภทสองหน่อยแล้ว เสียงรวมกองดังปองปอง พานออกดอกลำห้องตำหัวใจจนชาย ยอนเป็นอากาศนอนอน น้ำอยู่องมังกรก็ยังกลายเป็นคืนสิยืนนิ่งมันจังได้ กาดเธอเพิ่นนัดจองไว้ยืนหน้าเดินกับเวที สุมชะนีต้องหลบไป ย้อนมาหลายมาหลายอยู่บ่เนี่ยมาสองคนเนี่ยล่ะ เอาชวดชวด หมอลำคณะน้อยใหญ่เป็นคำมัดไปลงทุนสาวเถิดนางจากความบันเทิงความหาความมันเป็นอยู่หน้าหันเบิดขึ้นสอดแจงเมายาสติเป็นโลกินแล้วนมโตเลยออกสิงแสดงเล่งลากับสังวากรตึกบุญไงง่องหลอนก็ไม่หมดแรงวัยรุ่นขาใหญ่ยังบอกกล้าออกแสงแอบแถวเม็ดแตงอยู่ที่หลังลำโพง ย่ำไล่ไล่ ไล่ไล่ไล่เกียรติกายเจอเซิร์เดินหน้าเวทีแห่งนี้หลอนยืนเดียวแน่นอนย้ายฟาดคอนฟาดคอนใส่ทั้งตาทั้งคำกูสิเบิ่งหมอลำหาตังกะเทยเอ่ยเดินเสือหมอลำก็ยังถูกด่าเต้นผิดจังหวะเพราะว่าหมดดูกระเทยนางเอกหมอลำยังต้องวิ่งเพราะถูกแย่งซีนจากกระเทยตามเคยอป พอรอก็ยืนเฉยๆไม่กล้าสักกระบองเลยในยุคกระเทยของเมืองเอาลมพัดตึงว้าวพัดตึงแห่งดึงมือกระดอกยาวลมพัดตึงแห่งดึงมือกระดอกยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวสาวผัวเผอหมู่นั้นสอกะกันบ่ไหว ปานแมงเมาบินเข้าต้องไฟ ขนาดเพลงเอาอย่างเฮ็ดใจถึงจะช้าแค่ไหนยังเด็กได้คือกันเอาเด็กบังดูหลานเด้อ ก็เชยบ่ปาสิคิดสีดางยามใดก็ได้ ไกลหรือไกล หรือไกลงานใดบ่มีวันไกลหรือไกลงานใดบ่มีวันก็เชยยืนนานนานเบิดแล้วอีหลีผู้บ่าวแลนลีหนีไปอยู่หลังลำโพงมาบักดำยืนโง เบิ่งกะเชยอยู่จนแจ้ง ใส่นอสาวประเภทสองก็ขอเสียงได้แล้ว มีอยู่สองคนเออที่ทั้งหันนี่ ขอบคุณครับ
เฮ้ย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  แฟนเก่าดังนั้น เบาดานยังเกิน หักกันอยู่เวินเวิน อยู่จำแต่เมื่อนักร้อง อันซุปโสดมีบอ แล้วรอแบบไรเจ้าของ กันยืนไปในขอบจอ น้องยังโสดอยู่เด้อ แฟนเก่าดังนั้น นั่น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 ก็แม่ ให้คุณคุณพูดก็แม่ เพราะแต่พวกเขาอยู่เบิดปี บ่มีแต่บ่ผู้มาเอา อยากได้น้ำเขาเต็มที่ แต่ถ้าบ่มีอีหลี อีหยังสิเกิดก็เชิญ พันผู้บ่าวขาดแคลนเอาแฟนเขาก็ได้เพราะเป็นยากและใจเพราะได้แก้ขัดแก้เขินผู้บ่าวขาดแคลนเอาแฟนเขาก็ได้ ว่าแฟนผู้ใดละปอนเต้าก่อนเดินทางคุณกับแม่ทางนี้กับแม่แฟนเพิ่นจุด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 แฟนเพิ่นสปอสปอโน แฟนเก่าดังนั้น คนอยู่บ้านห้องประจา ขอบอกไปก่อนนะค บ่ได้มาอยู่อายุยาว สดโสดมันขาดแคลน ก็เลยมาเล่นแฟนเขา พอได้หยอกเล่นยามเหงา ไปบอกผู้บ่าวมันขาดแคลน เฮ้ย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  เอ้า สายสะโพกกันหลายแล้วเฮ้ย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  ผู้บ่าวคันแฟนเอาแฟนเก่าก็ได้เพราะเป็นยากละไตพอได้แก้ขัดแก้เขินผู้บ่าวขาดแคลนเอาแฟนเก่าก็ได้จักว่าแฟนผู้ใดละพรเต้าพรเตินทางคุณกับแม่ทางนั้นกับแม่แฟนจุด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 แฟนเฮาสะบอสะบอสู้ แฟนเก่าทางงาน คนอยู่บ้านวังบัดจา ขอบอกไว้ก่อนนะคะ บ่ได้มาอยู่อายุยาว แต่ตอนมันขาดแคลน ก็เลยมาเล่นแฟนเขา พอได้หยอกเล่นยามเหงา ไปบอกผู้บ่าวมันขาดแคลนพอได้หยอกเล่นยามเหงา ไปบอกผู้บ่าวมันขาดแคลน
เอาช่วงนี้ขอใจวัยรุ่นสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไป สะสะ พิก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 สะจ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 ะ วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยก็สักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน สู้ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีซักยิ้มกับต๊อกตออยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่สนเลยไม่รู้ว่า เสียงอะไรก็ตกตกตกแกสกิปก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตกแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตกโตสกิปก็คือจิ้งจกส่วนตกตกก็คือตกแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตกโต เอาร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ ซ่า จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีสกิปกับต๊อกเตอร์อยู่ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่สนไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรกระตุกตุกตุกแกสกิปก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กตุ๊กก็คือตุ๊กแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตสกิปก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กตุ๊กก็คือตุ๊กแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต โชว์เอวแดนเซอร์กันหน่อยแล้ว ว่าไง จะเล่นลุมเหรอ ไม่ย่านนะ กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไง ก็เลยหลับไปจนสอดแจ้งเลย เกิดมาก็ยังไม่เคยเปิด แต่ก็ทำ
อย่าอาบน้ำเด้อมื้อแลง
ทำไมถึงได้ได้ไปไหว้พระได้รู้กับเมืองด้วยนะไม่สวัสดีหางเครื่องเดียวเนาะ นึกนึกไปแล้วมันก็คำไอ้ที่ว่าสองคำคือขี้เกียจกับกับแกตะกี้ก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กตุ๊กก็คือตุ๊กแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตสกิปก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตชะตาโตก็คือตุ๊กโตชะตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตสกิปก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาส่วนแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต ฮิฮิฮิชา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  ขอบคุณครับ
สานต่อกันแล้วกันค่ะ